อ่ะกินเป็ดค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ มื้อเที่ยงสาวมุกดาหารค่ะ กับลุงไม้กินเป็ดค่ะวัน นี้
One cooked up.
กินวนไปเพื่อนๆ
Gee.
มาเด้อจ้ะข้าวเที่ยงจ้ะ วันนี้
One for you.
ขาเป็ดขาเป็ด
One for me. Where's your plate?
นะคะ มันๆเลย
Bruh.
สามีอบให้
Oh yeah.
เอ อ
That'll do. We have seconds if we want.
โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ Happy Easter Day นะคะทุกคน ปีนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่มีปาร์ตี้อะไรใด ๆนะคะ เนื่องจากโควิดนะคะทุกคน เราก็กินข้าวที่บ้านนะคะ
Okay. Oh yeah.
ข้าวสวยนะคะกับเป็ดอบค่ะข้าวสวยฮ้อนๆนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะแจ่วบองที่เราตำไว้
Oh yeah.